ลูกหัวใจเลยอ่ะมันมีความยากนะ
อยู่กับพี่หลิงไม่อดตายแล้วเรา
<laughs> แต่ว่าคืออยู่กับหลิงอ่ะไม่เคยอดตายนะ เพราะว่าหลิงชอบพกขนมพกแบบโปรตีนอะไรแบบพกไปเรื่อยอ่ะ
แล้วออมก็จะเป็นคน ขอขนมพี่หลิงมากิน เวลาแบบไปถ่ายในสตูแล้วบางครั้งอยู่สตูมันไม่มีอะไรกินอ่ะ
นี่
ก็ไปหาในกระเป๋าพี่หลิงเดี๋ยวก็เจออะไรกิน
ใช่ มันก็จะมี
เดี๋ยวน้องหยิบให้
แบบช็อกโกแลตบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ก็ตามนี้เลย เนี่ยมันก็จะน่าจะปอกได้ละ
ก็คือกรีดตรงกลางของมันเลยเหรอคะกลางของภูมันเหรอคะ
ไม่ มันจะมี
อ๋อร่องของมันจะแบ่ง
ร่องอย่างนี้ค่ะ
ของจริง ของจริงแล้วท่ากระฉับกระเฉงด้วยนะแม่เนาะ ท่าแบบ
<laughs> ความแบบความอยากกินอะนะ
หนูช่วยอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูจะช่วยให้ไม่เป็นภาระนะ เพราะหนูชอบเป็นภาระ
ไม่ได้เป็น เปล่านะน้องออม
สกอตพุงทลาย Beauty Shot เพื่อผิวสว่างใสแบบตะโกน
อันนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะยังไม่เสร็จดีแต่ว่าคือไปเสร็จไปขั้นหนึ่งแล้วนี่เขาแงะแบบคนอยากกินนะ
โอ
เฮ้ย
้
โอ้โหนี่เราก็กินอย่างเดียวเลยนะนี่
นี
โอ้โหนี่
่ โห สบาย
พี่ว่า อยู่ดีๆก็ไลออนคิงขึ้นมา เด็กคู่นี้
แบ่งกันแบ่งกันนะทุกคน
คะ
ทุเรียนเดี๋ยวนี้แพง แบ่งกันกินนะ
อุ้ยเจ็บไหมอะ
ละมือระวังมือลูกเดี๋ยวมือแหกลูก
ความอยากกินของเราอะนะ
โอ้ยความอยากกินของเขาอุ้ย
<gasps> ใหญ่มาก
ออมไม่ ออม ปวดขา
ตรงนี้ขีดตรงนี้ลงไปลึกกว่านี้นิด ทำอะไรลูกคือนอนรอพี่เขาทำให้เสร็จเรานี่มีความสุขจริง
อยากกินอ่ะ
อ่ะกินเลยอยากกินกินเลย
กินเลย
อ่ะ กินเลยกินเลยถ้าหนูอยากกินคือไม่เคยเห็นใครที่แบบว่าดูทรงอยากกินอะไรขนาดนี้ เขาแกะเพราะความอยากกินเนี่ยไม่ได้แกะเพราะว่าจะโชว์การ skill การแกะเอาเลยลองกัดคำใหญ่ๆเลยอุ้ยกัดฝั่งนี้
โอ้ โอ้
อ่าชิเพนยา
ร้องอีก
เอาอันเล็กดีกว่าแล้วแต่งกันกิน
ไม่ต้องแบ่งใครเลยเกี้ยวแกะคำใหญ่ๆนะ
อืม
แบ่งน้องกิน
อืมอืม ชอบเลยอ่ะ
ให้น้องกิน
อืม
นี่น้องหรือว่าตัวหม่อนคะที่กินเก่งๆขนาดนี้น้องหรือตัวหม่อนจ๊ะ
ขอบคุณ รายการสำหรับทุเรียนค่าโตไม่เอาอะไรมากเอาแค่นี้แหละ
อะไรนะ
ข้าทำไมเอาอะไรมาเอาแค่นี้
จริง พวกหนูขอทุเรียนกลับคนละ4-5 พูนะแม่นะ
นี่ไงเอาไปกิน